ก้อยกุ้งแซ่บอยู่เว้ย
ไอไปไอทางอื่น
มันใช่อะ ผงชูรสหลายโตกเนาะ
ได้เลยอะ
ครึ่งซอง
โอ้ย
เอาที่ละไม้
เฮ้ย พอ นี่ บีบน้ำมะนาว สวัสดีครับ สวัสดีครับ ช่องสายเปเล่ครับ มื้อนี้เราใส่กุ้ง ลาลามาใส่เหงื่อเร็ว ตั้งขึ้น พอแล้วเนี่ย อันใหม่มา เยอะ พอ อันใหม่ ที่ยังไม่ใส่ สองแบบครับ เออ ใส่อีก ใส่หลายอีก เบิดเลย ใส่อีก สองประเภทครับ แบบนั่นหนึ่งครับ แบบรุ่นดั้งเดิมเนาะ รอรุ่นกันครับ ว่าที่ทางไอ้อันใดที่มันกว่ากัน นี่นะ รุ่นเศร้าพุ่นละ พอใส่อีกอันนึง หลายโพดตัน ใส่อีกหน่อยนึง พอ พอ เออ โอเค นี่มา พอเสียบ เสียบไปนี่ใกล้ๆนี่ ต้องเสียบไกลครับ กุ้งมันอยู่แถวๆนี้อะ แถบตื้นๆ ใส่นี่สองรัง เอานั่นมา เอานั่นมา เอาแบบดังมา อันนึง เอาใส่ไว้อันนึง ว่าเอานั่นมา เอานั่นมาอยู่ อันนี้มันชำรุดไปแล้ว งูปีโป้กินเบิดแล้ว ใส่ไปนี่หนึ่ง เอา ว่า ใส่ลงไหมเรื่อยๆ <coughs> เอาไปชมกันครับ สิหมานบ่หมาน มื้ออื่นเช้าเนาะ เที่ยเดียว ตื่นจากที่นอนแล้วครับ มานอนห้องสองมื้อแล้วครับ อากาศก็ดีได้ครับ ดีได้คนดี นอนดีมากๆครับ สองคืนแล้ว ไปยามกุ้งครับดูครับ ที่ค่า
ดีค่ะ
ยามกุ้งกันครับ เฮ็ดเมนูกันเนาะครับเนาะ นอนดีครับ ขาดแต่คนนอนเคียงข้าง
จักสิบ่
มีวะ
บ่มี
มีเอาขึ้นมาแล้วกัน นี่ก็สองตัวหนึ่ง ห้างเลย เออ หางหก
ก็บอกหอย
ตายเบิดล่ะ เอาพอได้แก่อยู่ดอก พอเป็นซื้อมันนี่แหละ ไป ยามอีก พ่อซื้อกุ้งนี่แหละ <laughs> พ่อเป็นซื้อมันนี่แหละ ที่เด็ดคอ โอ้หอยเต็มนึง
โอ้
นี่วะ
นี่คือบอกหอย
เอาออกเก็บออก โอ้ เขาได้ขวดหน่อยเดี๋ยวเขาเอาไว้ม้วน เอาเก็บอีกอ่ะรอรุ่นครับจะได้พ่อขวบ่พ่อยุบบ่ ครับมาเรียกกุ้งวะ
แต่หอยหยา
โอเค เห็นบ่เนาะ
กุ้งมาตายนะเด้อ นี่กุ้งมาตายเนาะ
เทออก
กุ้งมาตาย
นั่นแหละพ่อได้ขัวเรียกออก แกออก ทำไมอันนี้แท้ ฮะ หัวหานหัวหอนก็ลงกันเนี่ย อาจังว่ากันครับอ่ะลบยอด เก็บโหระพา กร้อยกุ้งราบกุ้ง
ปูน้อยน้ำ
หอมหอม พอกินก็พอครับ ต้องเอาเยอะ พอตะก๋วยเตี๋ยวเถอะครับดุนฮะแค่นี้ก็พอครับ แดดเดียว สวาย ไอหมูครับพวกนี้ ต้มไอหมู วายวาย ผักสดๆลวกดอกกระเจียวงูเงี้ยว หรือว่าบวกงู บวกเออ นิดนึงครับ ลวกสดๆเลยกับก้อยกุ้งอะจ๊ะเอามากุ้งเขา ย่างเยอะบอกเลย ก้อยกุ้งหัวจ๊ะ น้อยจังเลย อ่ะมีหน่อยกินตามหน่อยครับ แซ่บคือเก่า
ไปสบาย
นี่ ปลาแซลมอนอีสานครับ ลวกหนังทองแซ่บๆสะดุ้งน้ำนิดเดียวเรียบร้อยแล้วบ่มะ โชว์ฝีมือเอง
พักพัก
ก็พี่ไว้
เอาละก่อน
เบิ้งเบิ้ง หยิบเลยเลย สะดุ้งเนี่ยนิดเดียว
ตัวนึง
พอ ก้อยๆ
ก็ก้อย
อร่อย เยอะไม่อร่อย กินเหมือนแซลมอนเลย โอเคครับขึ้นได้เลยซ้ำนี่ เชฟเตย ใส่หอมก่อน ดำลงหมดเลย กุ้งมันน้อยนิด พอ ใส่ข้าวคั่ว เยอะ ใส่อีกหน่อยนึง โอเคพริกเต็มซ้อนด้วย พอ น้ำปลาร้านิดหน่อยนะ รุ่นเศร้าสุด น้ำปลา สวยว้าวดีเข้ม ชูรสเยอะ เฮ้ยพอ นี่บีบน้ำมะนาว นี่มีด
เอา
จับไว้ หยิบใส่ เอ้ย จับไว้ยังเท่ากันนะ จับไว้เนี่ย เนี่ย บีบไปเล่นรวด เออ โอเคว่า โคโรน ไปไหม ไม่เห็นเสียงเลย โอเค ก็ตักให้จานมาครับมา
มีดอกกระชันกินกลับด้วย
ดอกอัญชัน กินกับราบบ่ท่านมากินในเบื้องกันน่ะ กับลาบ
เวลาเรากิน
ลวกปลาสวายก้อยกุ้ง ลวกผักครับ มากิน
คนเดียวเลย
มามา กินกับลาบได้อีเดียว
ชิมมึง
มีดอกอัญชัน ลองดูกันนะ
เอาอีปูก็กิน
อ๋อบอกอันฉันก็กินกับลาบกับก้อยกับ
กูได้พากินนี่นะกูเคยอย่างนี้นะเฮีย
ป่น ปลา ชอบจะนั่ง พ่อเป็นอยากอายเขาเจ้าเหรอ <laughs> สายเปย์บ่คือกินดอกอะ มาผู้บ่าว
เฮ็ดรถสายไปสายมาเดี๋ยวก็ล่ม
ใส่ก้อยกุ้งคือแซ่บแท้วะ ปาด
ไม่กินอ่ะ
ให้ก็มาจ้ะ
ใครบ้างอ่ะ ใครไม่กินอ่ะ
แล้วใครเดียวไว้ให้พ่อละ
เนาะ
มันกินหลายมันอ้วน ฮ้อน
แดดอยู่
อ๋อ
สบาย
บ่เหลือเลยเหรอ
พอดีเลยป่ะ เกือบเออ
แล้วมันต่อเลย
จำยัง
กรอบแล้วเลย
หนัง ผักเยอะแยะ
เอาเกี่ยวมาใส่
นี่หอย กำลังสอด สอดมาขึ้นตรงกลางนี่นะ มันสอดอยู่นะ ลูกแตงมา ลูกแตงนี่วะ พาไปสิเบ็ดมาแล้ว พูดได้ยังไง ว่าอย่างว่าลุง
เอาคนงมไงไปตั้ง
ยากับหลายากับหลากับพ่อ แล้วสิชนะ
งมหมกควายมาออม
ไอ้งม
มันเป็นงออ้วน
ไอ้งม กินบาทนะ
ฮะ
กินบาท
เอาบ่
ปู
ไม่เนาะ เขาบอกงมมันไปอะไรไปขวดอ้วนแท้
อ้วนแต่เนาะ
เขาอ้วนอยู่ต้นเหรอ
อันก็มองมันไปพ่อกับอัน
งมมากมันก็มาเรียกเอานะ
เป็นงมอยู่
เขาบอกมาเรียกกันเอาหน่วยไงเอา หน่วยหน่อยก็ปล่อย
งมอยู่ในดินนี่สมัย
โอ้ยอยู่น้ำพื้นอยู่น้ำไม้นั่นล่ะ น้ำหลักคูคือ
เป็นงมอยู่ร้อยงมออก
ก็มองมันกันมันก็อ้วน
มาออมแรง แรงออมหอย โนเด็ด ก้อยกุ้งแซ่บด้วย
ไอไปไอทางอื่น
มันใช่ ของตัวหลายตัวเนาะ
ได้เลยล่ะ
เครื่องฟ้อง
โอ้ย เอาแต่ไม่
มันโจกเลยล่ะ
เครื่องจ้อง
กินน้ำเด้อดอกมันตั้งหมด
ลักษณะการมะเร็ง
เนื้อย่างพอที่เอาไปดูนะ
ก็เชื่อ เขาสิได้อยู่บ่
เนี่ยน้ำแข็ง แรงเลย
เอาไปเชื่อดอก ได้อยู่บ่
ลงแบบ
เจ้าของนี่แจ้ง ย่างหน้าย่างหลังน้อยก็ตกน้องขานะ
ตก ไปน้ำเป็นหน้า
ลอยเป็นอยู่บ่ ฮะ มันยังเว้า
ตอนนั้นน้ำมันละเต็มท่อนั้นลาไปมองเลิกถึงแล้วก่อนนะ
หันท่วมหัวช้างเด้อ 4 เมตรได้ยังสิได้อยู่หั่น
ตอนนั้นเราหอดที่เม็ด
ไปลงเนาะ
ก็ต่อก็พอดี เป็นวันนี้
หญ้าอันมันคือตายดีอยู่
ตายไม่บอกหอยกินมัน หอยกิน
แม่นหญ้าอัน หญ้าอยู่เขาเฮาแหมหญ้าอันอิหยังก็
เอาน้ำ
บ่แม่น หญ้ามันก็เป็นฮากฮาก
หาไว้ มันท่านละมาอยู่
มันไปไส
ดินแห้งพุ่น ดินแห้ง
อ๋อ
หาเบิ่ง
เอาดินเปียกมันตายบ่
บ่ตายล่ะ ถ้าดินแห้งมันต้องสิเกิด
เปียก
โอ้ย หาเบิ่ง อันเนี้ยเรื่อง
ว่ามันสิรบกวนเขา มันบ่รบกวนเขา
บ่รบกวนเขาหรอก ว่าดินแห้งบ่ได้บัดนั้นน่ะมันสิมา เต็มเรื่อง
ยาหัวนี่เหรอ
นั้นบ่เกี่ยวกับเขา มันหลายโลดว่า
ว่าหัว
อร่อย
ว่ามันยังไง
เรียบร้อย ก้อยกุ้ง ผงชูรสเยอะแยะ
เออ
เป็นสิเฮ็ด
รสโลบ่
เฮ็ดตอนเป็นไตเติ้ลเลย ตอนใส่นั่นน่ะ
<laughs> ตอนผงชูรสลง
อร่อย แซ่บว่ะ เฮ็ดจั่งใดคือแซ่บอะ
ผงชูรสโลบ่ลูก
ฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ จะเจอคลิปหน้าครับ ไปนะครับ บ๊ายบาย คลิปนี้ครับ แซ่บๆ ดี